เอาบัด พร้อมแล้ว
จ้าจ้า
สาธุอิมินาตากาเลนะตังพุทธังอภิพุทธยามะอิมินาตุปราเทระโมพุทธยาอิมินาปริหาสังสังฆาพุทธยาม
นี่
สาธุอุกาสาอุกาสาปุกาขอพุทธาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณบิดาคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์คุณพระพุทธองค์ดี คุณพระนางธรณีคุณพระเทอาริยเมตไตโยคุณหลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่เจ้าคำตาเสีย เมื่อนี้ลูกหลาน มีครอบครัวของอีเมลาน คำนิ่มความด้วยครอบครัวน้องนุ่งมา ถวาย ผ้า มาสวยผ้าเขาผ้าป่ากับหลวงปู่โพ กายวาจาจิตังอะ อิติปิโส อิติสุขโตหลังพุทโธนะโมพุทธายาปัตตวิงคาภุมเทวะกมานังอิติสุขโต อลังพุทโธนะโมพุทธายาปัตตวีคงคาภุมเทวะกมามังอิติสุขโตหลังพุทโธนะโมพุทธายาปัตตวีคงคาภุมเทวา พระภูมิเทวาขมามิหังสาธุ บัดนี้ครอบครัวของ อีเมลานล่ะความด้วยน้องนุ่งจับจากพี่น้อง ได้ทำผ้าเขาเอ่อผ้าเขาผ้าป่ามาถวายกับหลวงปู่โพ ที่ได้อาราธนานิมนต์หลวงปู่โพ อืมเครื่องคาถาจักหน่อย คืออืมคาถาเครื่องถวายเครื่องสังเวยคือผ้าเขาผ้าป่า สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมมีพระภูมิพระภูมิเทวานังภูปะทีปะจาภุขัง สักกาละวันทะนางสูปะปจันชนะสัมปันนังโภชนานังสาลีนัง ปะ สัปปริวาลังอุตตกังวาลังอากัจจันตุปาลิพุนจันตุสัพพทา หิตาหิตายะสุขายะสันติเทวาหหิตวาเตปิเอ็นอัม ตัมเหอนุรักขันตุสาธุสาธุสาธุ นี่คือ ทำบูชาภาคเขากับคุณครูบัดนี้ลูกหลานเด้อคุณครู ก็มีก็คือบอกไปแล้วหลายนั่งครอบครัวของพี่แม่สำราญคำนิน พร้อมด้วยลูกพร้อมด้วยหลานพร้อมด้วยพี่พร้อมด้วยน้อง เคยได้บอกได้จาได้ระลึกนึกถึง คุณหลวงปู่หลวงพ่อหลวงปู่เต่ากันสีพร้อมด้วยหลวงปู่เถิดพระอาจารย์ใหญ่ละ ลูกหลานอยู่ใกล้อยู่ไกลเขาเคยเขาก็ได้ระลึกนึกถึงขอว่อนถึงหลวงปู่ขอบารมีหลวงปู่ไปซอยปกปักรักษาการงานที่เขาอยากเขาตั้งอยู่ลูกหลานอยู่ต่าง จังหวัดหรือต่างดาวต่างประเทศต่างไหนก็ตามเขาระลึกนึกถึง บัดนี้ จังแม่ล้านผู้เป็นแม่อืม ผู้เป็นแม่อยู่ในครอบครัว ก็อดบ่ล้นทนบ่ได้ เคยไปเว้าได้จาเพราะว่าที่ทำงานอยู่บ้านมีแม่ล้านพ่อผู้นี่ล่ะ กับลูกกับหลานทำงานอยู่บ้านเพราะว่าเป็นเฮ็ด ให้เฮ็ดหน้าไถให้ไถให้ไถสวนไถให้ไถหน้าอัด เพียงจังซี่ก็ได้เว้าได้จากับหลวงปู่ ก็ได้ระลึกนึกถึงหลวงปู่ ว่าขอให้ลูกหลาน ทำงานหรือว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ไถหน้าก็ดีอัดเพียงก็ดี สารพัดจางก็ขอให้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอย่าได้มีอุปสรรคอันหลายทั้งปวงและโรคภัยไข้เจ็บที่ลูกหลานเคยมีอยู่แล้ว แต่ก่อนหน้านี้เพราะว่าจะเป็นพญพูนเพราะว่าจะเป็นมีล้านหรือว่าครอบครัว เอ่อของมีล้านนี่แหละก็มีความสบายเพราะสบายปานใด บัดนี้ก็ได้ช่วงได้เต้าได้ช่วงได้หายดีแล้วลูกหลานก็เลยอดบ่ล้นทนบ่ได้ก็ในความคิด ก็จังได้หาผ้าขาวผ้าป่ามาถวายหลวงปู่ขออาราธนานิมนต์หลวงปู่ ที่เพิ่นเบิ่งแย่งลูกหลานลูกเต้าหลานเรียนอยู่นี่ละบัดนี้มาอืมครับเอา เครื่อง สังเวยเนื้อเครื่องผ้าฉันเอามาเอา ครับลูกกับหลานจะแก้บัดนี้เวลานี้เด้อปู่บัด แนวอยู่แนวอยากแนวอยู่แนวฉัน พร้อมด้วย ของหวาน เอาทานนี้ด้วยของหวาน
อะไรคะ
เอาจังน้อยพวกผู้ตายเอาให้ผู้เออขันแล้วก็ดีขันว่ากันแล้วก็ดีลูกหลานเออมาได้มาถวายแล้วขอปรารถนาต่อไปอีกว่าขอให้ลูกให้หลาน ลูกเต้าหลานเลี้ยงสู่ผู้สู่คนไหนมีแต่ความสุขความเจริญอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเพราะว่าจะเป็นทางใต้ทางขวาทางเหนือทางใต้อันตรายก็ย่าได้เกิด ย่าได้เกิดย่าได้มีย่าได้พ่อย่าได้เห็นสิ่งดีดีๆเท่านั้นที่ที่เห็น ขอความปรารถนาของลูกของหลานขอจงสำเร็จ ทุกอย่างทุกประการสิ่งที่ดีจงเกิดเด้อปู่สาธุลูกหลานปรารถนาที่ดี ขอให้ลูกหลานเจริญเจริญ ด้วยพกทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติ ทั้งหลายทั้งปวงให้เกิดขึ้นมีโชคมีลาภ เอ่อด้วยโชคลาภ และ จังน้อยมา ว่าเป็น เดินฉันเขา กินเขาอิ่มอยากเอาไว้โดนมันโดน โอ้ยอย่า
เอาไว้นี่ในบรรยากาศ
บอก ต้องถือไว้ บอก เอาอันนี้ตรงนั้น เอาเข้าไปในห้องห้องพระ มันนี่ มองอยู่อยู่หันหลังห้องพระมันนี่ เป็นขั้วห้องพระนี่ละ ห่านคนนี้หัน
เอ้ยจะเฝ้าขึ้นไปลูกหลาน
เอาไปมันเดียวกัน
เจ้าที่นั่งเฝ้าที่
ที่นี่ละอยู่ห้องพระนี่ละเปิดไปหัน จะติพ่อถึงเห็นมองเอาไว้เยี่ยมขึ้นเอาไว้ทาง
ก็ที่มันก็ว่าได้ใส่เกิดนะ
เดี๋ยวไปสอบ
คุณคุณทำไปดูเด้ออีพ่อใหญ่เลย
สาธุขอให้สมความปรารถนา ปรากฏอยู่ใน ป่วยเด้อป่วย ป่วยป่วยหลับ หลานไป